100
เดี๋ยวเราจะไปปราสาทข้างล่าง
พ่อต้องห้ามลงนะให้หนู
นะแม่
เดี๋ยวแม่มดจะมาแย่ง
เดี๋ยว เย็นเลย
ว้ายเย็นเลยนะ เอ้าแวมนี่ห้องอะไรเหรอ
ห้อง ของแฮร์รี่พอตเตอร์
ว้าย
ห้องไอ้นั้นเขาเรียกว่าอะไรนะ
หืม
เขาเรียกว่าห้องปรุงยา
ยา
ห้องปรุงยาไหนมียาอะไรบ้างเหรอ
นี่ไงอันนี้คือยาไงเนี่ยแฮร์รี่พอตเตอร์เขาก็จะใส่อย่างเงี้ย
อืมอืม
นี่ไง
แล้วเขาไปเอามือมาจาก
อ่ะ
ก็ได้มาของเดย์ค่ะ
ไหนเนี่ย
การปรุงยาอันนี้คือการปรุงยาของแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เขาจะใส่แบบเนี้ย
อืม
ว้าว ว้าวมีคาถาแบบไม่แบบ
เอาเปิดดูคาถาซิคาถาอะไร
ต้องดูคาถา
ไม่
อืม
ดูหนังสือแล้วค่ะดูหนังสือไม่เจออ่านไม่ออก
อือฮึ นั่นตัวอะไร มือเวนส์เดย์ป่ะ
ใช่
ฮะ
ใช่
อืม
เปิดเลยนะพ่อ
หืม
จะให้หนูเปิดจะให้หนูเอามือเข้าไปใส่อ่ะ พ่อต้องห้ามลงนะให้หนูเดี๋ยวเราไปเปิดเลย
ไหน
โอเคค่ะหนูจะเปิดนะ
อืม
3 2
วายมันคืออะไร ใส่ลงไปผสมใช่ไหม ปรุงยานะครับอันนี้เราก็จะอยู่ในห้องปรุงยานะครับเพื่อนๆของเขาเนี่ยนะครับนอกจากปรุงยาในห้องนี้มีอะไรก็จะมีเรื่องของสมุนไพรที่เขาใส่นะครับถ้าเราดู
ปรุงยา
อ้าวนะครับเป็นพ่อมดเป็นแม่มดนะครับ
อะไรหนูเป็นแม่มดเป็นแม่หญิง
เจ้าหญิงอ่ะมา
แค่เจ้าหญิงไม่ค่อยอยากอยู่ในปราสาทอยากให้มันอยู่
อืม แล้วเราจะไปไหนต่อล่ะ
อันนี้เป็นห้องเก็บของ
อันนี้ห้องอะไรอุ้ยเป็นห้อง
ทองเยอะแยะเลย
ห้องของเจ้าหญิง
ของเจ้าหญิง อืม
ของน้องแบมน้องแบมนั่ง
นะฮะ
เดี๋ยวแม่มดจะมาแย่งนะผมพ่อต้องราคาตรงนี้นะ
น้องแบมไปนั่ง
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวแม่มดจะมาแย่ง
อุ้ยแม่สวยมากเลยแม่ใส่แล้ว
ให้พ่อตั้งถ่ายตรงไหนนะ
ตรงนี้
อ่ะ
เอาแบมนั่งเดี๋ยวแป๊บนึงแม่ถ่ายให้
แม่มดจะมาแย่งบัลลังก์
1
อืม
2 3ถือด้วยถือเลยแม่ 1 2โอเค
เอา
อย่านะอย่าเพิ่ง
แบบนั่งก่อน
จะมาแย่งบัลลังก์เรา
แบบโดนแม่มดแย่งมันลังใช่ไหมอ่ะ เฮ้ยเอาทำไงต่อแย่งยังไง
ข้าขอไอ้เจ้าเสกเป็นกบปิ้ง
ปิ้งยังไหนกบไหนอบอบสิ โอ้กบมาเดินเงี้ยนะอืม
อ่ะถ่ายให้แม่ด้วยพี่พีจะ
เอา
เย่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเย่สมบัติเป็นของข้าแล้ว
นั่งไหม
อืม
ปิ้งพี่เก่งกว่านี่นะ
นะ
อ่ะถ่ายให้แม่ด้วย
เดี๋ยว
แม่ออกก่อน
เราจะพามาดูว่าที่ปราสาทมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างล่ะ
เดี๋ยวนะ
อย่างแรกมีอันนี้
อือฮึ อันนั้นคืออะไร
กุดด้วย
อืม
พอแล้ว พอแล้วก่อนรู้ว่า
แล้วก็มีไข่
อ่ะปะ ห้องนี้มีอะไรมีไข่แล้วใช่ไหมมีอะไรอีกหมดหรือยัง เราไปห้องไหนต่อ
ห้องนี้
ห้องนี้มีอะไร ห้องนี้อะไรป๊อปอายบ่ โจรสลัดเอ้ยมีโดเรมอนด้วยนะครับห้องนี้เขามีโดเรมอนนะครับ
เราจะว่าตัวใหญ่จัง
แล้วก็มีอะไร
อันนี้ไม่ใช่ห้องสำหรับเจ้าหญิงเจ้าหญิงไม่ค่อยชอบ
อันนี้คือใคร
ไม่รู้จัก
อะไรนะตัวนี้ตัวอะไรนะบีบี
ไม่รู้จัก
อะไรนะที่เป็นโจรสลัดใช่ไหม
นะครับอันนี้ถ้าเป็นเพื่อนรู้ว่าเป็นอะไรนะครับช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ อ้าวไปไหนดูห้องนี้อะไร
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
เอาห้องนี้ก่อนไหม
แม่ห้อง
อุ้ยนี่นะครับห้องนี้
นี่ห้องของเจ้า
เขามีพรมด้วยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ
หญิง
อ๋อห้องนอนของจินนี่ใช่ไหม
เออจินนี่
แม่มาถ่ายตรงนี้กัน
นี่นะครับมีจินนี่อยู่นะครับห้องนอนโอ้โห นะครับ
นี่ไงมานั่งกับย่ากับยาย
มาแล้ว ไหนล่ะ เอ้า ไปไหนกันแล้ว อันนี้คืออะไร
คือห้องของเอลซ่า
จริงนะไหน
แล้วหนูเป็นน้องของเอลซ่าเพราะ
อ๋อเป็นน้องเอลซ่าอาภา
แอนเป็นน้องของเอลซ่า
โว้ เอลซ่ามันเป็นห้องน้ำแข็งแบบนี้นะ อ้าว เย็นไหมล่ะ
อุ้ยน้ำเยอะเย็นเลย
อ๋อ ว้าเย็นเลยนะ
แม่แบมดูบ้านคนแคระ
ไหนบ้านคนแคระเป็นไงพาเพื่อนไปเลยแล้ว
นะพี่บี
เข้าไป
อ่ะนะครับนี่ก็จะเป็นบ้านคนแคระนะครับเพื่อนๆ
ชอบอะไรนะ เจม
ฮะอ้าวมีพี่แบมเข้าไปดูแล้วนะครับเป็นไหมครับ
อ่ะ พาคุณยายมาถ่ายได้ไหม
นอกจากบ้านคนแคระนะครับตัวนี้ก็จะเป็นบ้านเห็ดนะครับเพื่อนๆอ้าวโซนนี้เขาน่าจะเป็นโซนที่กำลังจะสร้างใหม่อีกนะครับอ้าว
แบมแบมเดินเข้าไปตรงนี้แบมแบมเดินขึ้นไป
เดินขึ้นไปบนปราสาทสิ แล้วมีมังกรด้วยนะครับนี่ให้พี่แบมเดินขึ้นไปดูนะครับ
มันเสก อุ้ยสวยนะ
โอ้ มันเป็นยังไง ฮะ อุ้ยสวยมากเลย มันเป็นเจ้าหญิงอยู่ข้างบนใช่ไหมต้องโดนอะไร
เฮ้ยทำไมมันสวย
ฮะ อ้าวสั่งการแล้ว
อืม
เอา
ไปแย่งบัลลังก์มา
ไปพี่วีจะไปแย่งบัลลังก์แล้วใช่ไหมไป นะครับยึดบัลลังก์
เราต้องถ่ายก่อนนะบ้าน
ชีชูชาขอให้ประตูปิด
ชูชาติประตูเปิด
อ้าว เดี๋ยวพ่อจะลงไปอยู่ข้างล่างใช่ไหม เกิดการต่อสู้กันแล้วนะครับเพื่อน พี่บีก็ต่อสู้กับพี่แบมอยู่ด้านบนนะครับนี่ เป็นไงมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะชนะนะครับ อ้าวใครจะชนะเอ่ยโอ้พี่แบมหนีไปแล้วนะครับอ้าว
ชี้ชูชาไม่
ใครจะชนะ
พี่ไม่เห็นหนูแล้ว
อ้าว
ไม่เห็นหนูแล้ว
พี่บีล้มไปแล้วนะครับพี่บีล้มแล้วนะครับไป
ชี้ชูชา แกจะกลายเป็นศพ
พลังป้องกัน
มีป้องกันกันด้วยนะครับ
พลังหายตัว
พลังหายตัว
อ้าวใครชนะ เอาเลยโอ้ย โอ้ยเกิดอุบัติเหตุนะครับเพื่อนๆเจ็บเลย พี่แบมเจ็บเลย เอามา ลงมาลงมาไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร มา
เกิดการป้องกันตัวกัน
ป้องกันตัวเกิดขึ้นนะครับมีอาการบาดเจ็บนะครับอ้าว ไปทางไหน
ไปดูบ้านเห็ดไปดูบ้านเห็ดมาเข้าไป
นี่ตัวนี้ก็จะเป็นบ้านเห็ดนะครับ
มาถ่ายข้างหน้าบ้านเห็ด
แล้วหนูผิดเหรอไม่ได้ผิด
ไหนล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา
อันนี้กบตัวจริงไหมอ่ะ
เออนี่กบตัวจริง
ไหน นี่มันคางคก
คางคก
เออคางคกตัวจริง
วาย
ตัวจริง
ตัวจริงเลย
มา
ฮะ
เสียงจริง
นู่นตรงนั้นมีอะไร
ไม่มีอะไร
หรือเปล่าทางนั้นเหมือนยังไม่ได้สร้าง
นะตัวนี้ก็จะเป็นห้องอยู่ใต้ปราสาทนะครับเพื่อนๆนี่ ห้องอะไร เอาไปดูซิ
หายตัวหนูหายตัว
เป็นห้องของราชาราชินีมา โอ้มีสะพานด้วยนะครับเพื่อนไหนพี่บีมีตราอะไร อ๋อตราเดียวกันไหม ไป ไปมาพาเพื่อนๆไปเร็วพี่บีมา อ๋อตราคล้ายกันเลยเนาะ โอ้ยตัวนี้เป็นตราอะไรเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆช่วยคอมเมนต์มาบอกเนาะว่าตราอะไรอันนี้นะครับปื้อไป เราจะไปทางไหนก่อนดี
ยังไม่ได้เข้าตัวบ้านเลย
ยังไม่ได้เข้าตัวบ้านเลยนะครับ อ๋อตัวนี้ก็จะเป็นห้องอยู่นะครับเพื่อนๆด้านหลังก็จะเป็นโซนที่น่ากำลังจะพัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับ แต่เอาเดินไปเร็ว อุ้ย
สะพานสวย สะพานไม้ตรงนี้สวย
นี่นะครับเดี๋ยวเข้าไปได้หรือเปล่าตรงนี้
ไปทางนู้นก่อนแต่สะพานไม้
อ่ะ
อุ้ยไปเรียนนี่สวย
แฮร์รี่พอตเตอร์รอด้วย
มันคืออะไรเหรอพี่บี
เจ้าหญิงเดินเจ็บขา
เจ็บขา
นี่หมูแดงนู่นนี่หมูแดง
นี่นะครับ
สวัสดีหมูแดง
นี่
ขึ้นตัวมังกรเลยนะ
ไม่ไหนอะต้องถ่ายจากตรงไหน
เอามา
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเราจะไปปราสาทข้างหลังนี้กัน
ที่ไหนตอนนี้เพื่อนบอกเพื่อนหน่อยสิ
ตอนนี้เราอยู่บ้านสวนน้อยนะคะ มันจะเป็นแบบว่าสถานที่จำลองแบบ
พวกปราสาทเจ้าหญิงอะไร
เออ
ใช่
ในนิยาย
ค่ะ
ก็เป็น
ปะ
แฮร์รี่พอตเตอร์
หนูเป็นเจ้าหญิงค่ะเป็นเจ้าหญิง
พี่คนแรกพี่เป็นอะไรนะเป็นเจ้าหญิง อ่ะไปพาเพื่อนเข้าไปดูก่อน
เข้ามาเลย
จะพาไปตรงไหนก่อนดีล่ะ
ตรงนี้
ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนไหม
ตรงนี้ก็สวยนะ
มาตรงนี้ก่อน
ไปข้างบนก่อนใช่ไหมไป
กระโปรงอาจจะยาว
ครับ
เดี๋ยวหนูเป็น
นะครับเป็นปราสาทจริงๆเลยใช่ไหม
เจ้าของปะ มีเดี๋ยวก่อนมาตรงนี้ก่อน
โอ้ นี่นะครับพี่บีพาเพื่อนๆไปดูตรงนี้หน่อยสิ
แฮร์รี่พอตเตอร์มาตรงนี้ก่อน
ได้เรื่อง
มีกระจกด้วย
นี่นะครับทางเดินเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะเพื่อน
ขึ้นไปได้ไหม
มากขึ้นไปดูขึ้นไปดู เพื่อนขึ้นไปดู
ขึ้นก่อน
ไปพี่แฮม
ขึ้ นมาก่อน
ไปพ่อช่วยถือไป ไปเร็ว
ปวดขา
ไปเร็ว ไปโอ้เป็นหอคอยนะครับ
ขึ้นยากหน่อยนะ
ก็จะขึ้นยากนิดหนึ่งนะครับ
ยังมีอีกชั้นหนึ่งด้วยตัว
โอ้ยมีชั้นหนึ่งนะเพื่อนโอ้ ยอดเลยนะครับ
เดี๋ยวดูชั้นนี้ก่อน
ฮะ
ดูชั้นนี้ก่อน
เอาไงดี
ชั้นนี้พิเศษ
ไป
ไม่เลย
อ๋อตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมสุดทางนะครับตรงนี้น่าจะเป็นหอคอยอ่ะ
ชั้นนี้พิเศษ
อุ้ยเพื่อนๆมาดูนี่เลย สวยมาก
นี่ชั้นนี้ ป้าบอกแล้วว่าชั้นนี้พิเศษ
ไป ไปทางไหนต่อ
มา
อะไรไปแล้วตามพี่แบมมาดูสิ พี่ไปทางไหนดิ
เอา
วิ่งไปวิ่งไป
จะพามาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็มีอีกด้านหนึ่ง
อ้าว
แม่หวัดดี
นะครับแม่อยู่ข้างล่างนะอุ้ย
หนูเป็นเจ้าของปราสาทหนูก็เลยพาย่ากับพี่บีมาชมดู แล้วตรงนี้ก็จะมีทางลงไปหรือว่าจะไปทางนั้นถ่ายรูปตรงนั้นก็ได้
นี่ขึ้นไปได้อยู่ไหมล่ะเอาตรงนี้มีห้องหนึ่งเพื่อน
หรือว่าเราจะลงไปตรงนั้นก็ได้นะ
อุ้ย เอาขึ้นไปก่อนใช่ไหมพี่
ขึ้นไปก่อน
ขึ้นไปก่อนเร็วไป
ตอนนี้โล่งๆเลย
โอ้โหตรงนี้เป็นโล่งๆใช่ไหม
ข้ามน่าจะเป็นห้องของราพังราเซลหรือเปล่า
อ้าวไป สุดหรือยังวันนี้สุดอุ้ยยังไม่สุดนี่
อุ้ย
มีนู้นนี่
ระเบียงระเบียง
โอ้เป็นระเบียงเพื่อน
เนี่ยสองค่ะ
โอ้ยหลังคาโอ้ต้องระวังลูกสูงนะเนี่ย โอ้มาทางไหนอีก
นี่ก็จะเป็นหลังคาเพื่อดูระเบียง
โอ้ตรงนี้ตัวต่อใหม่นะเพื่อน นี่ดูตรงนี้
มาดูนี่ก่อน
โอ้ นี่ดูหลังคาพี่แอม
เนี่ยหลังคา
มาดูนี่ก่อน
แล้วไหนเอามา
เอาไว้ก็หันมา
อ่ะระวังระวังดูดีๆนะเดี๋ยวล้มนะ
เยอะ
ไปทางไหน
หรือว่าจะไปทางไหนถ้าทางนี้จะเป็นแฮร์มีหลังคานะ
ไปข้างบนนี่ก่อน อ่า
มีหลังคากับมีตรงนั้น
โอ้ยตรงนี้เป็นหอคอยสูงมากเลยเพื่อน
ไปไหม
ตรงนี้น่าจะเป็นจุดสูงสุดแล้วนะเนี่ยโอ้ตรงนั้นเขากำลังจะปรับใหม่ใช่ไหม โอ้ นี่ไหนย่าอยู่ตรงไหนล่ะ ระวังนะ สูงมากเลยเพื่อนๆนี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสุดบนหลังคานะครับ
แม่มองว่าสดใส
โอ้ค่อนข้างที่จะสูง
เจ้าหญิงไม่ขึ้นไปนะเจ้าหญิงเคยขึ้นไปแล้ว
ก็อันตรายนะครับถ้า เด็กๆพามานะครับผู้ปกครองต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับพาเพื่อนๆลงไปข้างล่างแล้ว
ปะ เดี๋ยวเจ้าหญิงจะพาไปดูอีก
แม่มดจะพาไปไหนล่างแม่มด
เจ้าหนูเป็นเจ้าหญิง
ให้เจ้าหญิงพาไปใช่ไหม
จะไปทางไหน
พาไปดูตรงนี้บ้างตรงนี้ ตรงนี้มีอะไร
เจ้าหญิงเพิ่งมาที่นี่ไม่กี่วันเองเจ้าหญิงเพิ่งรู้
ตรงนี้เขามีอะไร
อันนี้
พี่เป็นเจ้าของภาษานะ
หนูเป็นเจ้าของปราสาท
ไม่มีตราด้วยนะ
มีตรานะครับนี่
หนูเป็นเจ้าของปราสาท
โอเค
แต่ไม่มีตราอย่างเงี้ย
นี่คือเจ้าของปราสาท
ป่า
พ่อตรวจเหรอ
สุดแล้วตรงนั้นสุดแล้ว มา
เดี๋ยวเจ้าหญิงจะพาไปดูอีก
ตูดเลย
แล้วพ่อต้องลบออกใช่ไหมเนี่ย
ไม่
ไม่ใช่ ต้องเอาไปลง
โอ๊ย จะไปทางไหน
ไปทางไหนนี่ล่ะลงไป
ทางนี้ก็ได้ เจ้าหญิงจะพามาทางนี้
มีห้องแม่บอกว่ามีห้องผู้หญิงข้างล่าง
ห้องหนู
เอาไป
วิ่งนะไม่วิ่งนะ
ห้องหนู
ลงนะ
ห้องทั้งสองคนนั่นแหละ
ไป
ห้องหนูนะพี่บี
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับที่เรามาดูเมื่อกี้นะเพื่อน
ห้องหนูนะ
นั่นแหละ เดี๋ยวเราถ่ายรูปด้วยกัน
โอ๊ย
อ่ะ
แม่มานี่
ทางนี้เข้าทางนี้
ไปไหนพี่บีไปไหนแล้ว
นี่พี่บีอยู่นี่ ว้า
อ่านออกเหรอ
พี่บี
นี่นะครับ
อ่ะทำอ่านหนังสืออ่านหนังสือ
ห้องนอนนะครับห้องอัศวินนี่ครับ นี่นะครับ
เออเดี๋ยวจะอยู่มีของ
เราจะเห็นการ อัศวินนะครับ มีห้องบรรทมของ
หยิบยัง
นะครับราชา
มันหันไปมาหันอย่างนี้แหละไปมาหันมาหาแม่นิดนึง
ตอนนี้เราอยู่ทรงงานอยู่นะ
หันมาหาแม่เลยหันมา เออ
ตอนนี้วันที่
7
นี่ไงสวยมากเลยเตียงนอนเขาอะ
แม่ดูดิ
ไหน เออน่ารัก
มีหวีน้อยด้วย
โอ้ไม้เลยนะนี่
ลงทุนเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่เพื่อนมาข้างบนนะครับสวย
ที่นี่สวยม ดูดิ
แม่ถ่ายรูปให้แม่หน่อย
เดี๋ยวจะดูก่อนอันนี้เป็นห้องเจ้าหญิง
แม่มีเตาผิงด้วย ใช่ไหม
แล้วพาเพื่อนมาดูตรงนี้แล้วถึงแล้ว
มาถ่ายรูปด้วยกันนะ
เจ้าหญิงขอดูก่อน
เออดีนะ
เขียนเล่นได้ไหม ไม่ได้
นะพาเพื่อนดูฝั่งนี้ก่อนแล้วฝั่งนั้นสวยไหม
เดี๋ยวขอดูนี้ก่อน
นะ เพื่อนๆอยากเห็นตรงนู้นแล้ว
เจ้าหญิงก็ต้องดูเหมือนกันเจ้าหญิงต้องศึกษา
แล้ว อ่า
ไปก็ได้ไปปะ
แล้วพี่พาไปแล้วนะ อ๋อนี่กำลังสร้างนะไป โอ้ห้องนี้เป็นไง นี่นะครับห้องนี้เป็นห้องแบบกินนะครับนั่งแล้วก็
ห้องนี้
เดี๋ยวเราไปหาพี่ต่อไหม
กินแบบ ทรงงานนะครับแบบพวกอัศวินพวกอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อน
พ่อขี่เขาเอาไว้ตรงจุดทำไม
นะ
อุ้ยทางนู้นก็สวยนะ
นี่นะครับ
เดี๋ยวแม่กับพ่อจะไปดูด้วยกัน
อันนี้พวงมาลัยหนู
อืม เอา จะพอถ่ายให้นะ
ก่อนนี่คือบัลลังก์เจ้าหญิง
อือฮะ
ถ้าออกหน่อยออกหน่อยพี่บีนั่งบัลลังก์หน่อย นั่งหน่อย
เดี๋ยวพี่บีเขากำลังมาแล้วพี่เขาเป็นเรื่องราวนะครับ
ชี้ถู ฉันขอให้เธอเสกเป็นกบแบบนี้ปิ้ง กระถาป้องกลัวกระถาป้องตัวปิ้ง
เอาด้านบนนี้มีอะไร
มันเป็นเจ้าหญิงที่เป็นแม่มด
ด้านบนนี้ก็จะเป็น
ฉันมีกระถาป้องตัวแล้ว
เขาเรียกว่า นะ
หนูมีกระถาป้องตัวแล้ว กระถาป้องตัวใช้ได้ ล้านวัน หนูไปกันนะ
แล้วใครจะถ่ายให้แม่
ไม่รู้ เจ้าหญิงต้องตามบวชดูทุกสิ่ง
นะเจ้าหญิงครับเพื่อนอยู่นี่คืออะไรเจ้าหญิง
ทุกอย่างพลัสดี กระถาป้องกลัวปิ้งตังนังบักกะตาตา
พี่กำลังสะกดจิตอันที่มัน
สะกดจิตสะกดจิตกระถาป้องตัว กดจิตกระถาป้องตัวถ้ากดจิตกระถาป้องตัวกระถาต้องหายปิ้ง กระถาหายหมดแล้ว หนูแล้วหนูเสกกระถาป้องตัวไปทุกอันด้วย
นี่เป็นป้อมปราการนะครับ ป้อมปราการ พาเพื่อนดูป้อมปราการไหม
จะไม่มีใครเสกของไง
จะพาเพื่อนขึ้นไปดูป้อมปราการที่ว่าด้านบนเป็นอะไร ต่อไป ไหน อุ้ย เห็นป้อมปราการไหม เห็นไหมพี่บี
มันดูได้เลย
เฮ้ยมันดูได้ด้วยนะ
หน้าแม่ด้วย
อย่า
เก็บทุกซอกนะครับเก็บทุกซอก นะ ตกใจหมดเลย ลงได้ลงให้หมดเอาไป
แต่ว่ามันต้องมาตรงเตาผิงนะ หนูอยากให้พ่อลงก่อน
ทำไมอ่ะ
หนูก็โดดลงไม่ได้
ระวังนะ
พ่อได้กันเลยหนูจะให้พ่ออุ้ม
เอาให้พ่อลงก่อนนะครับเพราะพี่แบมไม่ใช่คนกลัว พ่อต้องลงก่อนนะครับ พ่อลงแล้ว
อ่ะ ทำไมพี่ไม่เห็นนะ
อ๋อ เดี๋ยวเราไปเดินเข้าไปดูข้างในอีกรอบหนึ่งนะเพื่อน ประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวเจ้าของปราสาทจะพาดูเอง
เก็บ ที่เนาะ
มาแต่มา
เดี๋ยวตรงนี้นี่มา ลงทางไหนพี่บี อ๋อ เมื่อกี้เราลงไปข้างล่างหรือยัง
ยังไงหน้าปราสาทยังไม่ได้ถ่ายกันเลย
ไม่ห้องข้างล่างไงเราลงไปยัง
ยัง
ครับเตรียม
ห้องไหน
ไม่รู้
ไม่ข้างล่างที่เราเดินเข้าไปไม่เดินเข้าไปใช่ไหม
ใช่ เรายังไม่เดินไปห้องข้างล่างเลย
ดูที่ข้างล่างยังไง เพื่อนๆจะได้เห็นหมดทุกมุมเนาะ
ใช่ ท่านี่อย่าเพิ่งมาตรงนั้น
เฮ้ย ไป
ห้องแม่มด
วันนี้ห้องแม่มดนี่แฮร์รี่พอตเตอร์นี่
นี่ห้องแฮร์รี่พอตเตอร์นี่นะ
ฮะ
นี่ห้องแฮร์รี่พอตเตอร์
นี่ไงแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับนี่
ไป
มีตัวนะ
อยู่ห้องตัวเองไป ออกสิแม่
อันเดียวกันใช่ไหมกริฟฟินดอร์
ไปนี่ถ่ายรูปให้
นะ
เอานั่งเร็วนั่ง
ตอนนั้นมีอะไรพี่แอม
มาดูเอง มาดู
พวกบาสเตียนไหม
เข้าไป
เฮ้ยนี่ไง นะครับลูกบาสเตียนนะครับ
คูบาสเตียนคืออะไร
ก็ในหนัง ไป
จริงไหม
ฮะ
จริงไหม
อย่าลืมของนะ เอานั่งนั่งหันมา ไม่ชี้ไม่กว่าไม่นั้นนะ
เฮ้ย
แม่ขอถ่ายบ้างขอถ่ายบ้าง
อ่ะ
มา
ขอสิ ขอชี้ชู
หันมาหาแม่สิ ให้มันมองไม่เห็น อ่ะ แม่ด้วยถ่ายให้แม่ด้วย
น้ำมันอยู่พี่แบม
เนื้อ
ถ่ายให้แม่หน่อย
ฮะอะไร
ไปถ่ายให้แม่กันไป ไหนเฮ้ย มันมีการต้มน้ำด้วยเพื่อน
ชี้
นี่นะครับ
สีชูชา
แบมอย่าพึ่ง
อุ้ยไม่
พ่อ
ฮะ
ไปทำนะ
อุ้ย
ปิ้งเลยปิ้งเลยใช่ไหม
พี่บีเอาใหม่พี่บี
ฮะ โอ้ เราเพิ่งรู้นะเพื่อนข้างในนะครับ
หันมาตกพี่บียืนข้างหลัง
หนูเป็นพยานอยู่นะ
ตรงนั้นแหละมา
อืม
ก็เป็นหมดเลย
เดี๋ยวจะให้น้องแบบ
โปรดอย่าย้ายสิ่งของออกจากนอกห้องนะครับแล้วก็ระวังของแตกนะครับ เด็กๆต้องระวังนะครับผู้ปกครองพาเด็กๆมาต้องดูแลนะครับเพราะว่าห้องนี้นี่ค่อนข้างที่จะมีอุปกรณ์ต่างๆมากมายอ้าวฝั่งนี้มีอะไร นะครับนี่มีตุ๊กตาด้วยนะครับนี่มีห้องแม่มด อาจินนี่ อู้หนุ่มๆก็มีราชานะเพื่อนนะครับ นี่มีจินนี่ด้วยนะเฮ้ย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 ทำไมมันอย่างเงี้ย ทำไมไงพี่แอมเฮ้ย เฮ้ยพี่บีดูพี่บี มันตามมือพี่แอมด้วยดูสิ พี่แอมเป็นแม่มดแล้วเนี่ยไหนปล่อยมือดูปล่อยมือให้เพื่อนดูเฮ้ย เฮ้ยไหนพ่อลองจับจิ้มหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดูพี่บีทำบ้างอ่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ย ออกก่อนออกก่อนมา เฮ้ยเฮ้ย
โอมโอ
อืม
หนูทำได้ดีกว่านะ
อืม
ไม่เอาไม่พูดอย่างนี้เอาใหม่เอาใหม่อะ พอเวลาเขาทำอยู่ไม่พูดนะคะโอเคไหมคะหนึ่งสองสามไม่ค่ะไม่ค่ะ
อืม อ่ะไป
ให้หนูบ้าง
นะ เดี๋ยวระวังแต่ของเขาเด้อนาฬิกาทราย อันนี้ก็จะเป็นนาฬิกาทรายนะครับ
พ่อ เอา
ทรายจริงนะ
พ่อทำอย่างนั้นก่อนเอาเข้าอย่างนั้น
นี่ อันนี้น่าจะประมาณ60 นาทีนะครับ
มันเป็นเวลาของพ่อรู้ไหมมันเป็นเวลาของอันนี้ว่าต้อง
ไปดูตรงนู้นสิ พาเพื่อนไปดูฝั่งนู้นนิดหนึ่งว่ามีอะไรบ้าง นะเข้าไปดูข้างในก่อนมา เดี๋ยวค่อยมาหาดูพี่เฮ้ย พี่บีด้านในเป็นห้องดอกไม้ เป็นห้องดอกไม้ด้วย เฮ้ย เอาได้เอาไปอุ้ยข้างในมีอีก พอถ่ายรูปให้เนาะ3 4เร็ว อีกข้ามหนึ่ง3 4
จะไป
ไป
แม่เข้ามาในนี้ก่อนแม่จะว้าวที่สุดเลย
โอ้ห้องนี้นะครับเป็นห้องอาหารเพื่อนนะครับนี่ มีห้องรับประทานอาหารด้วยแล้วก็มีห้องของเล่นโอ้ยตรงนี้มันสุดยอดมากเลยเพื่อน นะครับ Wonderland ว้าวเลยไหนพี่บีล่ะ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ อ้าวเดี๋ยวเราไปเดินฝั่งนู้นดูอีกนิดหนึ่งให้เพื่อนดูก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวค่อยมาเก็บรายละเอียดมาเร็วเฮ้ยตันโอ้ ห้องทองห้องนอนเพื่อนๆสุดยอดเลยสวยมากเลยนะครับห้องนอนดู ตู้สีทองเพื่อนๆโอ้โห สวยมากนะครับมีกระจกด้วยนี่นะครับโอ้โห งามมากนะครับเพื่อนๆอ้าวมีห้องนอนนะครับ แล้วก็เป็นห้องอัศวินนะพี่บีอุ้ยเย็นมากเลย นะครับ โอ้เขาไม่อาบเนาะห้องนี้แสดงว่ามีเครื่องฟอกอากาศไหมโอ้ยมีนะครับนี่มีเครื่องฟอกอากาศนะครับ เอามีเตาด้วยมีเตาด้วยอุ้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 ยสวยงามมากเพื่อนนี่นะครับมีเตาด้วยนะครับ จำได้ไหม เอาไป เอาตรงนั้นเขากำลังสร้างใหม่นะเพื่อน เดี๋ยวไปดูนิดหนึ่งก็ได้ แต่เขาน่าจะยังไม่ให้ขึ้นนะครับเขากำลังต่อปราสาทออกมา นี่นะครับตรงนี้ก็ น่าจะมีอีกโซนหนึ่งนะครับเพื่อนๆแต่ว่ายังทำไม่เสร็จนะครับ ไปตรงไหน ฮะ ไป จบคลิปก่อนเดี๋ยวจะประชุมแป๊บนึง
สนุกมากนะคะกับบ้านสวนน้อยมีมุมถ่ายรูปให้เยอะมากนะคะ
พา
มีให้เช่าชุดด้วยนะ
โอเค
นี่นะครับ ถ้าใครมานะครับผ่านมาที่จังหวัดนครราชสีมานะครับอำเภอสีคิ้วนะครับก็จะมาที่บ้านสวนน้อยนี่เขาจะมีปราสาทนะครับเพื่อน
อำเภอสีคิ้ว
มีมุมต่างๆนะครับให้เด็กๆได้เดินเล่นให้ถ่ายรูปเยอะมากนะครับพาเด็กๆมารับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืม
ให้ถ่ายรูปเยอะมาก
อย่าลืมกด
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
หายช่องแบม
ชอบ
แบมบีแฟมิลี่ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
บีแฟมิลี่ด้วยนะ บ๊ายบาย
มาพี่ไม่มา